สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก นะ คุณจะมีความเฮงจะมีโชคลาภรับเงินก้อนโตไหมในงวด สอง พฤษภาคม สองห้าหกแปด นี้ คุณจะมีความเฮงจะมีโชคลาภรับเงินก้อนโตไหมในงวด สอง พฤษภาคม สองห้าหกแปด นี้ อธิษฐานดีๆนะคะ ขอให้ทุกคนเฮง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 ได้รับเงินเยอะๆค่ะ ขอพระอำนาจแห่งไพ่ยิปซี ขอพระอำนาจแห่งครูบาอาจารย์ไพ่ยิปซี ช่วยให้คนที่ชมวิดีโอนี้โชคดีเฮงเฮงรับเงินก้อนโตด้วยเถิด คนจะมีความเฮงจะมีโชคดีรับเงินก้อนโตในงวด สอง พฤษภาคม สองห้าหกแปด นี้ไหม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สื่อถึงไพ่กันดีๆนะคะ อธิษฐานดีๆค่ะ นี่ค่ะ คุณจะมีความเฮงจะมีโชคลาภรับเงินก้อนโตในงวด สอง พฤษภาคมที่จะถึงนี้ไหมนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ นี่ค่ะ ขอพระอำนาจแห่งครูบาอาจารย์ไพ่ยิปซี ขอพระอำนาจแห่งไพ่ยิปซีช่วยให้ไพ่ออกมาดีๆสวยๆเลิศๆได้เถิด คุณจะมีความเฮงจะมีโชคลาภรับเงินก้อนโตในงวด สอง พฤษภาคม หกแปด นี้ไหม นี่ค่ะ ส่งสัญญาณที่ดีนะคะ คุณจะมีความเฮงจะมีโชคลาภรับเงินก้อนโตงวด สอง พฤษภาคม สองห้าหกแปด นี้ไหม นี่ค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้คือไพ่ยิปซีค่ะ ไพ่ยิปซีนะคะ ไพ่ยิปซีค่ะ เป็นไพ่ Angel Answer ไพ่เทวดานางฟ้านะคะ ยืนยันคำตอบค่ะ เดี๋ยวเราก็มาแปลโดยรวมกันนะคะ ไพ่ Angel Answer ค่ะ ไพ่ Angel Answer นะคะ นี่ค่ะ Angel Answer ค่ะ คุณจะมีความเฮงจะมีโชคลาภรับเงินก้อนโตในงวด สอง พฤษภาคม สองห้าหกแปด นี้ไหม เย้ Don't stop ค่ะ อย่าหยุดนะคะ อย่าหยุดที่จะหาโชคลาภค่ะ Perfect time ค่ะ เป็นเวลาที่ดีค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ แปลไพ่ยิปซีกันก่อนค่ะ ไพ่ยิปซีนะคะ นี่ค่ะ ใบที่หนึ่งค่ะ King of Cup ค่ะใบที่สองค่ะ Ace of Wands ค่ะ นี่ค่ะดูตามรูปเลยนะคะท้องฟ้าสดใสถือไม้ดาบค่ะ พร้อมสู้มีพลังค่ะ นั่งบัลลังก์ชุดองอาจนะคะสวมมงกุฎค่ะ ถือถ้วยถือกระทานะคะ นี่ค่ะพื้นน้ำนะคะ สีฟ้าขาวสดใสค่ะ บัลลังก์แข็งแรงนะคะ มันเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ Page of Wands ค่ะ ดูตามรูปเลยค่ะท้องฟ้าสดใสถือไม้ดาบพร้อมสู้มีกำลังมีแรงนะคะ พื้นน้ำนะคะ ก้อนเมฆพื้นน้ำนะคะ ต้นไม้เขียวนะคะ แล้วก็สิบเหรียญค่ะ เย้ คุณน่าจะมีความเฮงแล้วก็มีโชคลาภก้อนโตในงวด สอง พฤษภาคม สองห้าหกแปด นี้นะคะ นี่ค่ะแล้วก็นี่ค่ะดอกไม้นะคะปุกทานะคะ แล้วก็มงกุฎดอกไม้นะคะหมาพร้อมที่จะเดินทางหรือออกรบนะคะ แต่เป็นความออกรบหรือว่าเป็นการเดินทางที่ดูสวยงาม แล้วก็เหมือนกับเป็นการเฉลิมฉลองเพราะมีมงกุฎดอกไม้อยู่ที่คทาด้วยใช่ไหมคะแล้วก็มีที่หัวค่ะ ไพ่ยิปซีส่งสัญญาณว่า คุณน่าจะมีความเฮงมีโชคลาภก้อนโตนะคะ ในงวด สอง พฤษภาคม สองห้าหกแปด นี้นะคะ เพราะว่ามี สิบ เหรียญด้วย แล้วก็ King of Swords นะคะ แล้วก็ King of Cup นะคะ เป็นอะไรที่ดีทีเดียวค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มงกุฎดอกไม้นะคะ เหมือนการเฉลิมฉลองค่ะส่งสัญญาณที่ดีนะคะ แล้วก็ perfect time ค่ะไพ่ Answer Angel บอกว่า perfect time นะคะ เป็นเวลาที่ดีที่คุณจะมีโชคลาภรับเงินก้อนโตนะคะ แล้วก็ don't stop don't stop อย่าหยุดนะคะ บอกว่าอย่าหยุดที่จะหาเลขนะคะ แล้วก็อย่าหยุดที่จะหาโชคลาภค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ได้รับเงินก้อนโตนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ช่วยกดไลค์ช่วยกดติดตามให้หมอใน YouTube ด้วยนะ หมอเชื่อว่าทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรค่ะ บุญเก่าบุญใหม่ มีเวลาก็สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็แผ่บุญแผ่กุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรบ้างนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ช่วยกดไลค์ช่วยกดติดตามให้หมอใน YouTube ด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ